กลับมาพบกับข่าวกีฬาในช่วงที่2นะครับรากหญ้ากีฬาไทยวันนี้จะพาไปดูโครงการลดน้ำหนักของเด็กนักเรียนที่อยู่ในสภาวะน้ำหนักเกินเกณฑ์ของโรงเรียนวัดใหม่ห้วยลึกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามได้จากรายงานครับ
รากหญ้ากีฬาไทยวันนี้เราเดินทางไปดูโครงการลดน้ำหนักเด็กนักเรียนที่อยู่ในสภาวะน้ำหนักเกินเกณฑ์ ของโรงเรียนวัดใหม่ห้วยลึกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งหมด 165 คน วิธีการลดน้ำหนักของเขาก็คือให้เด็กนักเรียนที่มีน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ มาเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ โดยมีคุณครูปัญญายอดกาวี และโค้ชธนวุฒิแก้วศรีเป็นผู้ฝึกสอน แรกเริ่มเดิมทีจุดประสงค์ของโครงการก็คือเพื่อต้องการลดน้ำหนักเด็กนักเรียนให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่เนื่องจากทำแล้วได้ผล ประกอบกับมีเด็กๆทั้งชายและหญิงสนใจเล่นกีฬาฟุตบอลเป็นจำนวนมาก เลยพัฒนาต่อยอดเป็นทีมฟุตบอลของโรงเรียน ลงแข่งขันรายการต่างๆนะครับ
โครงการนะคะที่จะ แก้ไขปัญหา นักเรียนที่ มีภาวะเกินเกณฑ์นะคะน้ำหนักเกินเกณฑ์ว่าให้เขาใช้ เวลาตรงนี้ มาลดน้ำหนักพูดง่ายๆนะคะว่าลดน้ำหนัก นักเรียนตรงนี้ก็เลยนักกีฬาตรงนี้ก็เลยเพิ่มมีนักเรียนที่ อ้วนด้วยนะคะแล้วต่อมาโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีโครงการ สอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียนนะคะทำให้นักเรียนบางคนที่มารอพี่รอน้องที่เรียนซ่อมเสริมเนี่ย ไม่ยอมกลับบ้านเนื่องจากว่าจะรอกลับพร้อมกันก็เห็นเพื่อนๆเล่นกีฬาค่ะ เล่นฟุตบอลก็เลยใช้เวลาตรงนี้ค่ะมาเล่นฟุตบอลด้วย ก็กลายเป็นว่าคน นักเรียนที่มาเล่นฟุตบอลเนี่ยเป็นจำนวนเยอะแล้วก็สนใจมากขึ้น
ก็เด็กในวัยนี้นะครับโรงเรียนเราจะเริ่มตั้งแต่เด็กป .2 นะครับ8ขวบจนถึงเด็กป .6 12 ขวบนะครับเราเริ่มตั้งแต่เบสิกพื้นฐานแล้วก็ปรับ ระเบียบวินัยของเด็กเองนะครับให้มี ระเบียบวินัยมากขึ้นนะครับมีการพัฒนาขึ้นนะครับว่าเด็กได้ ย้ำ ทบทวนนะครับทำซ้ำบ่อยๆเด็กจะเกิดพัฒนาขึ้นมากขึ้นครับจากเด็กมาใหม่ๆจากเด็กเล่นไม่เป็นเลยแปบอลไม่เป็นเลยนะครับตอนนี้เริ่มแปบอลเป็น นะครับ
อีกหนึ่งแรงสนับสนุนที่สำคัญผลักดันให้เกิดทีมฟุตบอลวัดใหม่ห้วยลึกขึ้น นั่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลสวนป่าน เพราะแรกเริ่มของโครงการโรงเรียนไม่มีผู้ฝึกสอนฟุตบอลนะครับ เนื่องจากยังไม่มีคุณครูพละศึกษา เลยทำหนังสือขอผู้ฝึกสอนฟุตบอลจากอบต.สวนป่าน และได้รับความอนุเคราะห์จากนายระหงแพรอัด นายกอบต.สวนป่านนะครับ ส่งโค้ชธนวุฒิแก้วศรีอดีตนักฟุตบอล ซึ่งเป็นพนักงานของอบต.อยู่แล้ว มาสอนเด็กๆล่ะครับ
ทางอบต.นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสวนป่านก็จะมี ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีงบประมาณกันสำหรับกีฬาในตำบลแล้วก็ของโรงเรียนด้วย ปีหนึ่งเราก็จะมีการจัดกันครั้งหนึ่งทั้งโรงเรียนด้วยทั้ง ประชาชนด้วย ส่วนหนึ่ง แล้วก็อย่างโรงเรียนวัดใหม่ห้วยลึก ครั้งหนึ่ง เคย มีเฉพาะครูผู้หญิง ไม่มีครูผู้ชาย ก็เลยทำหนังสือมาขอ โค้ชไปเป็นโค้ชให้โรงเรียนนะขอ เจ้าก๊อฟเจ้าฉุยเนี่ยไปเป็นโค้ชให้นักเรียน โรงเรียนวัดใหม่ห้วยลึก ก็ทำให้โรงเรียนวัดใหม่ห้วยลึกเนี่ยมีชื่อเสียง ได้รับถ้วยได้รับอะไรหลายๆอย่าง ครับก็แล้วทางอบต.ก็ร่วมสนับสนุนในเรื่องของเครื่องกีฬาต่างๆทุกๆปี
โดยวันนี้ทางอบต.สวนป่านนะครับได้นำอุปกรณ์การกีฬามามอบให้โรงเรียน เพื่อเป็นการยืนยันว่าอบต.พร้อมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนอย่างเต็มที่ คุณผู้ชมครับกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะหน่วยงานในพื้นที่นะครับที่เห็นความสำคัญของการวางรากฐานกีฬาก็คือการพัฒนาเยาวชนนั่นเอง เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพเมธีฉิมจิ๋วรายงาน
อยากจะ